จ๋า ดังอีกหน่อยได้ไหมท่ามะกาจ๋า กาญจนบุรีจ๋า เพราะไหมคะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ฝนตกแล้วนะคะฝนตกแม่แม่กลางร่มด้วยนะคะโหเมื่อกี้ร้องใช่ไหมคะร่มตรงนี้ผุดขึ้นมา1 2 3นี้เต็มเลยนะคะโอ้โหฝนตกแล้วดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะแม่ลมพัดไปแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูร้องเพลงแบบ ฝนก็ไปแล้วนะคะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะขอบคุณ พี่ก๊อฟ ทัชระนนท์นะคะทัชระนนท์ เจ้าของสนามแข่งรถนะคะ TWR แม่แม่คะหนูขออนุญาตนะคะ หนูกางร่มก่อนนะคะ แม่แม่กางร่มด้วยนะคะระวังสุขภาพกันด้วยนะคะโอ้โหพี่ฝนจ๋า พี่ฝนอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ ให้หนูร้องเพลงก่อนนะจ๊ะแม่แม่หาที่หลบฝนได้เลยนะคะ หาที่หลบฝนกันก่อนนะคะอย่ายืนตากฝนกันนะเดี๋ยวไม่สบายนะคะแม่แม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็หนูขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ พี่ก๊อฟนะคะที่ได้ทำการหานะคะหนูมาแสดงในวันนี้นะคะ ก็ฝนฟ้าตกก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าค่ะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเรื่องของต้นข้าวก็ร้องเพลงต่อเลยค่ะ เชิญรับฟังค่ะ ขอบคุณที่ฝนตกก็ยังฟังกันอยู่นะคะ แม่แม่สู้ๆนะคะหนูก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะ ที่นั่งโศกสันที่ชานชลา เธอ รู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถเล่นสุดตา พูดรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้มนมองเธอน้ำตาน้องร้องส่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเส้น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา หยดหนึ่งน้ำตา บนหลัง ภาพเธอ ที่นั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ฉันนั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ แม่แม่จ๋า